โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ในรายการ Ay zaza TV Channel ครับ กับเกม Resident Evil 4 นะฮะ โอเค ซึ่งเราก็จะมาเล่นนะฮะ
Resident Evil 4.
Resident Evil 4 โอเค ซึ่งผมก็ได้เล่นไปแล้วนะฮะ กี่ด่านวะ ไปดูกันเลย ผมก็ลืมนะครับ อ๋อ 6 ด่านแล้วนะ ผมเล่นไป โอ้โห ผมเล่นไปเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ซึ่งก็ผ่านมาแล้วนะฮะ โอเค เราก็จะมาเล่นในด่านที่ 7 กันเลยนะ
Welcome.
Welcome ซื้อของ เงินอยู่ 20,000 ซื้อหรือขายดีวะ โอเค start mission เลยแล้วกัน
Come back anytime.
นะครับ โอเค เนื้อเรื่อง ก็จะไม่อ่านไม่ออกฮะ โอเค เป็น ยังไงวะ มีคนด้วย เห็นแสงไฟฟ้านี่ ก็ โอเค เพื่ออรรถรสในการเล่นนะฮะ ผมจะ โอ๊ย ทำไมเลื่อนไม่ไป ผมจะขอปิดไอ้นี่หมดเลยแล้วกัน นะ พอดีเล่น เป็น น่าจะเป็นโปรของเขามั้ง นะครับ โอเค ผมก็ปิดไปแล้ว เฮ้ย แปลวแวว ไม่มีอะไรอะ ไอ้นั่นมันกำลังเดินมา โอเค ต้อนรับมันกันเถอะ สวัสดีนาย มันอยู่ไหน ไปเจ็บ เอาแล้วไง ถอยถอยถอย ไอ้โง่เอ้ย วิ่ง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 
Wait. Follow me.
โอเค เราต้องให้ติดที่กำแพงไว้นะครับ เพื่อ ถอยถอยถอย เพื่อไม่ให้มันเห็นแล้วมันก็ไม่สามารถยิงมาได้นะฮะ โอเค มีอะไรที่ผสมได้ไหม มีฮะ คอม ไม่ใช่ ไม่ใช่ คอมบาย แล้วก็สีเขียว โอ้ ตัวนี้ยาเราก็มีเยอะนะฮะ สมควรทิ้งออกไปแล้ว เร็วๆเข้ามา
Wait.
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย นี่ก็เป็นอะไร เป็น น่าจะเป็นเกี่ยวกับเนื้อเรื่องเนาะ ไม่รู้อะ
Follow me.
เข้ามาอีก เข้ามาอีก นั่นแหละ นั่นนะฮะ จังหวะนี้ โอเค มีอีกไหมข้างบนนี้อ่ะ
Wait.
ไม่มี
Follow me.
กลับมา ตามมาได้
Wait. Follow me.
เร็วๆสิ ไอ้คุณหนูนี่
Wait.
คือ โอเค ก็ใช้ sniper นะฮะ เพื่อยิงในระยะไกลครับ จังหวะนี้ โอเค หมอบลงสิ ทำไมไม่หมอบ จะหมอบหรือไม่หมอบ เดี๋ยวยิงตายเลยนี่ โอ้ ทำไมมันบังคับยากจัง เอา มันได้แค่6แล้วเนี่ย อ่ะ โอเค เสร็จหนึ่ง
Follow me. Wait.
เฮ้ย ไม่
Follow me.
เกือบโดนมาแล้วมันแล้วไหมล่ะเธอ โอเคฮะ เร็วเร็ววิ่ง วิ่ง
Wait.
รออยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวฉันจัดการแป๊บหนึ่ง นี่ นี่ แล้วก็ยิงนะฮะ มีทางนี้อีกตัวแดงๆ เอา โอ้โห กดผิด กะจะยิง รู้สึกว่ามีเพื่อนมานะฮะ เอา โอ้โห ลูกศูนย์หมดฮะ โอเค ลูกกระจอก หลบไป ขอยิงหัวหน้ามันก่อนฮะ รู้สึกว่าหัวหน้ามันนี่ จะโหดมากเลยนะ เนี่ย หัวมันอยู่ตรงไหนวะ ก็ยิง ได้อยู่นะ ก็ยิงไม่โดน มีใครมาหรือยัง นาย โอเค มาอีกหนึ่งตัว ปล่อยมันไป ตอนนี้เราคือต้องจัดการให้นั่นฮะ มันจะไปไหนเนี่ย เอ้ย มาดูกัน ได้ระเบิดฮะ
Follow me.
รีบมาสิ ใช้ปืนพกฮะ เพื่อประหยัด โอเค ทำอะไรเอ่ย เอากดใหม่กดใหม่ เขาให้เราทำอะไรอ่ะ เป็นยาว เอ้ย ยาสีแดง ผสมได้ ผสมได้ โอเค อ่ะ คอมไบกับสีแดง 5ทำอะไร เดี๋ยว เห็นแวบๆนะ โอเค แล้วจะผ่านด่านนี้ไหมล่ะครับ เฮ้ย ได้ดวงตามา รู้สึกว่าเขาจะผสมได้นะ อ้าว นี่ คอมไบกับนี่ แล้วก็นี่ คอมไบกับนี่ นี่ฮะ มันได้ดวงตามาแล้ว ได้ไหมเราทำอะไรวะ นี่ยาลงไปข้างล่างก็ไม่น่าจะใช่ เมื่อกี้ใช่ไหม เมื่อกี้เห็นไอ้นั่นมันจะเดินมาทางนี้ มันจะมาอะไรสักอย่างนะ ได้เอาของเต็มฮะ เอาอะไรออกไปดีล่ะ โอเค นี่น่าจะคอมไบกันได้ โอเค มีแต่ยาทั้งนั้น เก็บสิครับ นี่น่าจะเป็นอะไร ยาฮะ ของเต็ม ไม่เก็บแล้วกัน
Wait. Follow me.
โอเค เฮ้ย มี อ๋อ รู้แล้ว นี่ มันต้องกำจัด อ๋อ ได้แล้วฮะ ทำไมไม่ขึ้นให้มันตามมาล่ะ โอ้โหดนะเนี่ย จังหวะนี้ฮะ มาทีต้องเอาให้แม่นนะ โอ้โห หลบเร็ว หลบเร็วแล้วครับ จังหวะนี้ โอเค โอ้ย วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว ใจเย็นสิลุง อ้าว เดี๋ยว ขอเวลานอกครับ ขอเวลานอก มาเยอะเกินฮะ จังหวะนี้ ใช้กับผมครับ ใช้ เดี๋ยว เขาเปลี่ยน เดี๋ยวเจอฮะ ช็อตกัน โอ้โห มีหนึ่งลูกแล้วเนี่ย เอาไปกิน โอ้โห จังหวะนี้ เดี๋ยว เมื่อกี้ เติมไปเมื่อกี้ฮะ เอาอีกแล้ว ใส่ให้เรา เอาเฮ้ย นี่มันจะเยอะไปไหนฮะ มันจะเยอะไปไหน มันจะเยอะไปไหน โอ้ โอ้ โอเค ยังไม่ผ่าน ทำไมพวกนี้มันโหดจังวะ นะฮะ โอเค เริ่มเล่นใหม่กันเลยฮะจังหวะนี้ โอเค ก็จะน่าพอรู้แล้ว สวัสดีแก แก นี่ ยิงยากเหลือเกินเนาะ จะใช้โปรดีไหมครับ ก็ไม่น่าจะดีเท่าไหร่ ยิงมา ยิงมา ถอยสิ เฮ้ย ถอยสิ เฮ้ย เอาอีนี่มาเป็นภาระจริงๆ อีบ้านี่ ก็กลับมา
Follow me. Wait.
น่าจะเป็นยาแหละ ตามมา
Follow me.
โอ้
Wait.
ใครจะมาสวดมนต์ฮะ แล้วจังหวะนี้เห็นอะไร กระพริบกระพริบ แวววาวระยิบระยับยั่วตา รู้สึกว่า ต้องใช้สไนในการ ยิงนะฮะ จังหวะนี้ มาทำไมครับ ผมมันเชิญคุณมาหรือเปล่า หลบสิ โอ้โห ยิง ไม่ยิงจังนะ โอเค ล้มไป เอาอีกที เอาอีกที ลูกหมดฮะ โอเค ไปต่อ 2 แล้วก็ 4 แล้วก็ 6 นะฮะ ความสูงเราสูงได้ 6 ระดับ เอาไปกินอีก เมื่อไหร่ มันจะตายสักทีครับ จังหวะนี้ ได้เก็บ โอ้ได้เพชร มาเร็วๆ ตามมาตามมา อ้าว <laughs> เอาอีกแล้ว กี่นาทีแล้วเอ่ย 12 ทำไมมันถึงตายเร็วจังครับ อยากรู้แค่นี้ฮะ จะเร็วไปไหน โอเค รีบไปเลยฮะ จังหวะนี้ มา ยิงแม่นใช่ไหมมึง ลบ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  อ้าว เฮ้ย อะไรวะ โอเค โอเค เดี๋ยวกูจะให้มึงรออยู่ตรงนู้นแล้วกัน เดี๋ยวกูเคลียร์ข้างหน้าเสร็จก่อนแล้วกันนะ รออยู่นี่นะมึง ตามมาดีกว่า ตามมาดิ ฮัลโหล รออยู่นี่นะ มา ยิงมา เก่งจริงก็ยิงมา ตามมา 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 เร็ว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  ไหนละไอ้นั่น sniper ลูกปืน snipe เราอยู่ เราอยู่ โอ้ยเยอะฮะ นะ เอาทำไมถึงไปอ่ะ โอเค ไม่เป็นไร
Follow me.
มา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  เร็ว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 
Wait.
ซึ่งก็ไม่เห็นในหมอนี่นะ ก็ไม่ต้องสนใจครับ โอเค ยิง เอาไอ้นี่ออกไปก่อนแล้วกัน โอเค ยิงมาทำไม ไอ้นี่ใช่ไหม ไอ้นี่ ไอ้นี่ อ้าว เฮ้ย ทำไมทีนี้มันยิงง่ายจังวะ วิ่งวิ่งวิ่ง
Follow me.
แป๊บหนึ่งฮะ เผื่อมันบุกมาระยะประชิด
Wait.
นี่ไงจริงๆด้วย
Follow me.
มา เกือบฮะ จะมาทำไมอีกล่ะลุง โอ้ย โอเค ไม่สนใจเงินละตอนนี้ แป๊บหนึ่ง ขอจัดการก่อนนะฮะ รู้สึกแล้วไม่มี ถ้าไม่มีโปรแล้วเล่นยากนะฮะ
Follow me.
เร็ว เร็วเข้า เอาลูกปูน เอ้ย ทุย ลูกปืนหมดนะฮะ โอเค ลูกปูน เสร็จ เสร็จฮะ จังหวะนี้ มา มา มา
Follow me.
มาสิ ยืนทำอะไรล่ะ ดูเหมือนว่าเขาจะมีเวลาให้นะฮะ ตรงนี้เป็นยา เก็บ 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 โอ้โห ยานี่เยอะ ขอทิ้งเลยแล้วกัน confirm discard confirm confirm โอเค ซึ่งให้ทำอะไร มาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว โอเค มาดิ มาดิ ใครเก่ง เก่ง เก่งจริงก็มาดิครับ โอเค กำลังเดินมานะฮะ โอเค หมดยัง เหลืออีกหนึ่ง หรือสองวะ โอเค อ้าวเฮ้ย ทำไมมันมีอีกวะ มันมาเรื่อยๆฮะ ยังไงดีฮะ คืนวิ่งฮะ คืนวิ่งฮะ หมดหรือยัง ยังไม่หมดนะฮะ อ้าว เผลอยิงฮะ มา ซึ่งหน้าเลยน้อง ซึ่งหน้าเลยฮะ จังหวะนี้ มีอีกไหม มีอีกหรือเปล่าครับ มีอีกหรือเปล่า โอ้ มีฮะ มี ยังไม่หมดนะ อะไร โอเค เขาบอกว่ากดตรงนี้ โอ้โห ยิงปืนใหญ่ไปฮะ อ้าว ไอ้นี่ ผ่านแล้วเหรอ อ้าว ผ่านแล้วนะฮะ โอเค โอ้โห ไอ้กรงเล็บอะไรไม่รู้ ต่อไป เย่ โอเค กว่าจะผ่านได้นะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็ผ่านแล้วนะฮะ ด่านที่7นะฮะ ก็ยากพอดูนะฮะ เมื่อกี้ ตายหลายรอบฮะ โอเค ซึ่ง นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้กับ Resident Evil 4 บ๊ายบายฮะ